จ้ะ บ้านเก่า บ้านเก่าจ้ะ ตรงนั้นเป็นลาน เขาเจ้า อั่น ขายไวน์จ้ะ เขาเจ้าบ่มไวน์ขาย อันนี้ก็บ้านเขาเจ้าคือกัน เป็นบ้านเก่าเขาเจ้า อยู่เยอรมัน อันนี้ อันนี้เป็นป่าไวน์จ้ะ เดี๋ยวเอามือเข้าไปข้างในก่อนเด้อบาดนี้ เป็นป่าไวน์จ้ะนี่ เขาเจ้าปลูกไวน์ เทิงเทิงภูเขาพู้นก็มีเดะจ้ะ มีแต่ป่าไวน์ทั้งนั้นเลยอยู่ข้างบนน่ะ เขาเจ้าปลูกบักองุ่น ป่าองุ่นน่ะจ้ะ เอิ้นป่าไวน์ ป่าหมากองุ่น เขาเจ้าเฮ็ดองุ่นขาว ปลูกองุ่นขาว ส่วนมากสิเป็นมีตั้งแต่ไวน์ขาวจ้ะอยู่นี่ อยู่ข้างบนพู้นสูงสูงพู้นก็สิเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวมื้อใดอากาศดีดีสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนั้นก็สิเป็นบ้านเขาเจ้า ส่วนมากอยู่ อยู่ลาตะบอยนี่สิมีแต่เขาเจ้าปลูกหมากองุ่นจ้ะ องุ่นเฮ็ดไวน์ So อันนี้ก็เป็นกำแพง กำแพงนี่หลายร้อยปีแล้วเดะจ้ะ บ้านหลังนี้ก็โดนแล้ว ก็บ่รู้จ้ะว่าจักร้อยปีแล้วบุแหล้ว So ระฆังดังแล้ว ย่างมาจักหน่อยก็สิเป็น อันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นไอ้ พังโซน พังโซนคือเป็น อั่น ที่พักอะจ้ะ เป็นที่พักของไอ้ เป็นมื้อมื้อนะ โรงแรมน่ะจ้ะ นี่ก็สิเป็นบ้าน อันนี้หลังนี้ก็เก่าเด้อจ้ะนี่ เก่าคัก อันนี้ก็ต้นองุ่นจ้ะ เขาเจ้าปลูกองุ่นไว้ เพราะว่าหลังบ้านเขาเจ้า ข้างในก็สิเป็นป่าบักองุ่น หลังนี้สิเป็นโรงแรมให้พัก แต่ว่าหลังนี้สิเป็นร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารแล้วเขาเจ้าบ่มไวน์พร้อม เขาเจ้าบ่มหมากองุ่นเฮ็ดไวน์ นี่จ้ะ นี่ก็ต้นหมากองุ่น นี่จ้ะ มีอันนี้ นี่เป็นร้านอาหาร แต่ตอนนี้ปิดเบิดจ้ะ ติดโควิด ติดโคโรนา นี่จ้ะร้านอาหาร ช่วงนี้ปิดหมด โรงแรมก็ปิด เห็นบ่จ้าพู้นข้างบน มันก็เหลียวบ่เห็นเนาะจ้า มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ โอเคเนาะจ้า ส่ำนี้ก่อน